สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับรถหรู วี ไอ พี สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้หายากมากๆจริงๆนะคะ เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด ตัวแกรนนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะจดใช้งานปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวไมล์ขับไปหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ตัวรถสีดำแบบนี้ดูหล่อดุดันมากๆนะคะสำหรับตัวบอดี้รถนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเหมือนกับตัวพรีเมียมเลยนะคะ แต่ว่าจะได้ออปชั่นเสริมมาบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ลูกค้าซี่ใหญ่ๆแบบนี้เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ ด้านหน้ามีกล้องหน้าให้หนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าตัวกล้องมีให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ในส่วนของอ่าตรงกลางมีโลโก้ Toyota ตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สองดวงแบบนี้เลยนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะคะ ถัดไล่ลงมามีเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้นะคะ ทั้งสองด้านเลยเนาะทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ดูหล่อมากๆนะคะ ตัวนี้รถเพิ่งจะเข้ามากันเลยนะคะ ลูกค้าสภาพที่ได้เห็นคือสภาพตามจริงหน้างาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ดอกแน่นๆ ลูกค้าเก่าเพิ่งจะเปลี่ยนมาให้นะคะ แล้วก็แม็กที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว Majesty นะคะ ขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแกรนนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวแจ้งเตือนบอกค่าลมยางมาให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่กระจกนะคะ ตัวนี้กระจกจะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะคะ ตรงกระจกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจจะมองเห็นกันหรือเปล่านะคะ ถัดไล่ลงมาค่ะ ในส่วนของอาด้านล่างตรงนี้นะคะ มีกล้องให้เนาะ อย่างที่หยกได้บอกไปว่าตัวกล้องเนี่ยมีให้รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ที่จะเปิดจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำของตัวรถนะคะ โครเมียมทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมาพร้อมกับตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นภายในสีเบจนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวฝั่งกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นกระจกออโต้สองบานนะคะ แล้วก็กระจกอ่า มี central lock มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ประตูนะคะสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวานะคะตัวนี้สะดวกสบายแน่นอนต่อการใช้งานนะคะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะด้านบนคาดลายไม้นะคะสามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้นะคะรับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะหรือว่าถุงลมนิรภัยให้นะคะแล้วก็เป็นตัว cruise control นะคะมีมาให้เช่นกันค่ะตัวนี้จะเป็นตัว Grand นะคะจะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนมาให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวเรือนไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะรถเพิ่งเข้ามากันเลยเนาะตัวคอนโซลนะคะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีตัว กล้องให้สามร้อยหกสิบองศานะคะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันแล้วก็ไฟห้องโดยสารต่างๆนะคะตัวนี้เป็นตัว Grand option ที่ได้มาเพิ่มอีกก็จะเป็นตัว Navigator ออกศูนย์นะคะตัวนี้ ในส่วนของระบบแอร์นะคะเป็นออโต้แบบนี้นะคะสะดวกสบายแน่นอนต่อการใช้งานนะคะแล้วก็แอร์เย็นมากๆนะคะที่สำคัญการลื่นไถลการลื่นสะบัดมีมาให้นะคะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะตัวนี้มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะด้านล่างมีที่ชาร์จแบตให้สองรูด้วยกันนะคะเป็นตัว Power Outlet แล้วก็เป็นตัว สาย ยู เอส บี นะคะในส่วนด้านหน้าคอนโซลนะคะลูกค้าก็มีประมาณนี้เลยนะคะตัวนี้อ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารนะคะด้านหลังประตูสไลด์นะคะอัตโนมัติซ้ายขวาเช่นกันนะคะสามารถเปิดจากด้านหน้าหรือว่ารีโมทหรือว่าตรงประตูได้เลยนะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะดูหรูหรามากๆนะคะหัวเบาะมิกกี้เมาส์ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะตัวเบาะสามารถปรับนวดไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็สามารถปรับนะคะที่พักเบาะได้นะคะรวมไปถึงที่พักเท้าตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่มนะคะสำหรับเปิดนวดไฟฟ้าได้เวลาเดินทางไกลๆนะคะรับรองว่าไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้ากันแน่นอนนะคะยิ่งผู้โดยสารที่เป็นผู้สูงอายุอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าสะดวกสบายแน่นอนนะคะตัวเพดานเกลี้ยงๆแบบนี้ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ในส่วนของห้องโดยสารก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ดอกยางนะคะลูกค้าแน่นๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้มาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารนะคะสำหรับด้านหลังห้องโดยสารนะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะทั้งหมดสิบเอ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะตัวนี้รถค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ครอบครัวไม่ได้ใหญ่มากเนาะสามารถพับเบาะเก็บแบบนี้ได้นะคะเพื่อที่จะจุสัมภาระได้นะคะหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ก็พับเบาะลงมานะคะเพื่อที่จะใช้สำหรับโดยสารก็ได้นะคะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดด้วยกันนะคะตัวนี้ประตูจะยังคงเป็น manual นะคะลูกค้าสามารถดึงตรงนี้ปิดได้เลยนะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปจะไปเสริมเป็นตัวประตูหลังไฟฟ้านั่นเองนะคะ ด้านหลังมีกล้องให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด Grand นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ลูกค้าตัวรถค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็สภาพที่ได้มานะคะ ลูกค้าพร้อมส่งมอบนะคะ นี่นะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ดูหรูหรามากๆเลยนะคะ สีเบจนะคะทำให้ดูตัวรถดูโปร่งด้วยนะคะ ตัวนี้ดูสะอาดมากๆนะคะ ด้านหน้าคอนโซลมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะคะ ยังไงสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวแกรนแบบนี้เลยนะคะ สีดำแบบนี้ หรือว่าจะเป็นตัวแกรนสีขาวนะคะ ทางเราก็มีอีกเช่นกันนะคะ หรือว่าดูเป็นตัวพรีเมียมนะคะ ทางเราก็มีอีกอ่าเช่นกันนะคะ พร้อมส่งมอบเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ